สวัสดีครับ ผมนายพงศกร ฤทธิบันลือ เลขประจำตัว ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสามหนึ่งเก้าสอง วันนี้จะมาทำชิ้นงานเฟรมจักรยานครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราก็เริ่มสเก็ตรูปนะครับ ตามในหนังสือที่ front plane นะครับ ผมก็จะสร้าง center line ออกมาก่อนนะครับ เราก็จะกำหนดขนาด ตรงนี้เนี่ย สามร้อยสิบจุดสี่สี่ มิลลิเมตรนะครับ ก็กำหนดขนาดไปเรื่อยนะครับ จนได้ออกมาตามที่ในหนังสือเนี่ยกำหนดไว้นะครับ เมื่อเราวาดรูปสเก็ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กำหนดขนาดเรียบร้อยจะได้รูปออกมาประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ย ผมจะทำการสร้าง เอ่อ เส้นอ้างอิงนะครับ โดยใช้เมนู ทรี ดี Sketch นะครับ แล้วก็เลือกที่ Line นะครับ โดยเริ่มวาดจากตรงนี้นะครับ กำหนด relation ของมันนะครับ บอกว่าให้มัน along Z นะครับ แล้วก็ for construction โดยเส้นนี้กับจุดนี้เนี่ย ให้มันชิดกันนะครับ แล้วผมก็จะกำหนดขนาดตรงนี้คือ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ จากนั้นนะครับก็วาดต่ออีกเส้นหนึ่ง along Z เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อได้ออกมาแล้วนะครับ ผมก็จะทำการสร้างเพนแบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็ทำการสเก็ตบนเพนนี้นะครับ โดยวาดรูปวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงที่มีรัศมีเท่ากับ ยี่สิบแปด นะครับ เราให้มันชิดกับขอบนี้ด้วยนะครับ จากนั้นนะครับก็วาดเส้นตรงสองเส้นนะครับ แล้วก็กำหนด relation ของมันนะครับ แล้วก็ trim นะครับ เพื่อลบข้างในของมัน โอเค เมื่อได้ออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ผมก็จะทำด้านล่างต่อเหมือนเดิมครับ สร้างเพลงขึ้นมา แล้วสเก็ตบนเพนนะครับ ตรงนี้รัศมี ยี่สิบแปด เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะวาดเส้นตรง โอเค แล้วก็ trim นะครับ ลบตรงนี้ทิ้งไป ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะทำการสร้างเพน อีกเพนหนึ่งนะครับ โอเค แล้วผมก็ทำการสเก็ตในเพนนี้นะครับ โดยตรงนี้เนี่ยจะมีรัศมีเท่ากับ สิบหก เมื่อได้มาแบบนี้แล้วนะครับ ผมก็ทำการ extrude มันขึ้นมานะครับ โดยเลือกที่ mid plane นะครับ เพื่อให้มันกระจายไปสองข้าง แล้วก็ดึงออกมาเป็นระยะทั้งหมดเท่ากับ แปดสิบ Thin feature ด้วยนะครับ มีความหนาเท่ากับสอง แล้วตรงนี้เนี่ย ถ้าหากว่าสังเกตดีๆนะครับ ว่ามันจะมี มันจะเป็นการดึงออกนะครับ เราก็ต้องเลือกให้มันดึงเข้ามานะครับ เพราะว่ารัศมีที่เราต้องการคือ สิบหก โอเค เราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็สร้างเพนเหมือนเดิมครับ โดยผมจะสร้างตรงนี้นะครับ แล้วก็สเก็ตวงกลมขึ้นมา ตรงนี้เนี่ยจะมีรัศมีเท่ากับ สิบสาม นะครับ โอเค แล้วเราก็ extrude มันขึ้นมานะครับ โดยดึงเนี่ยเป็นระยะเท่ากับเส้นที่เรากำหนดนะครับ คือ หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็เลือก thin feature เท่ากับ สอง นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็ทำการสร้างเพจเหมือนเดิมครับ คราวนี้สร้างตรงนี้ครับ แล้วก็สเก็ตวงกลมเหมือนเดิมนะครับ ขนาดตรงนี้เนี่ยผมกำหนดให้เป็น สิบ มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ทำการ extrude มัน โดยเลือกเป็น up to surface นะครับ แล้วก็เลือก surface นี้ up to surface นะครับ โอเค เราเลือก thin thin feature ด้วยนะครับ ประมาณนี้ จากนั้นนะครับผมก็ทำการสร้าง เพนต่อไปนะครับ โดยเลือกที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สเก็ตวงกลมมันขึ้นมา รัศมีเท่ากับสิบนะครับ extrude up to surface เหมือนเดิมนะครับ โดย surface ที่เลือกคือ surface นี้นะครับ thin feature นะครับ แล้วก็โอเค ต่อไปผมจะทำในส่วนของตรงนี้นะครับ สร้างวงกลมขึ้นมา สิบ นะครับ extrude เลือกเป็น up to surface นะครับ แล้วก็เลือกที่ surface นี้นะครับ thin feature นะครับ สอง มิล โอเค เราได้รูปร่างหน้าตาออกมาแล้วนะครับ ประมาณนี้ จากนั้นนะครับ ผมก็จะทำในส่วนของอด้านหลังนะครับ ตรงโครงล้อนะครับ ก็เลือกที่ เพนนะครับ แล้วก็เราก็สร้างตรงนี้กับตรงนี้นะครับ แล้วก็สเก็ตนะครับ วงกลมขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ สิบ ในส่วนตรงนี้เนี่ย ผมจะทำเป็นใช้ในส่วนคำสั่งของ sweep นะครับ Profile ก็คือตรงนี้ แล้วก็ Part คือตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องเลือก Thin Feature ด้วยนะครับ เหมือนเดิม โดยมีความหนาเท่ากับ สอง มิล โอเค ต่อไปนะครับ เราก็ยังเหลืออีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็คือเส้นนี้ เราก็ทำเหมือนเดิมครับ สร้างเพน แล้วก็วาดวงกลมนะครับ สิบ มิล ใช้คำสั่ง sweep นะครับ เหมือนกับอันข้างบนเลยนะครับ โปรไฟล์เลือกเป็นวงกลมที่เราวาดไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ path เลือกเป็นเส้นที่เราทำ Thin Feature สอง มิลนะครับ คลิกเข้าให้มันรูป โอเค ก็จะได้ออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้แล้วนะครับ จากนั้นในขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะทำการสร้างตรงตัวจับล้อหลังนะครับ ตรงนี้ ผมก็ทำการสเก็ตเอ้ยไม่ใช่ สร้างเพนนะครับ สร้างเพนตรงนี้นะครับ โอเค เอาขยายเข้าไปดูนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะมีเพนจะมีเอ่อเป็นรูปสเก็ตนะครับ ที่กำหนดอยู่ในหนังสือแล้วนะครับ เริ่มแรกก็เลือกที่ลายนะครับ วาดบนเพนที่เราสร้างไว้นะครับ เราก็ลากเส้นคร่าวๆนะครับ กด A เพื่อให้มันเป็นเส้นโค้งนะครับ ลากลงมา แล้วกด A อีกทีนะครับ จากนั้นก็ลากขึ้นไปเลยนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับก็ในส่วนนี้มีในหนังสือนะครับ เดี๋ยวผมจะขอข้ามไปนะครับ เมื่อเราสเก็ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้รูปร่างหน้าตามาประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะใช้คำสั่ง extrude นะครับ เพื่อดึงมันขึ้นมานะครับ โดยเลือกที่ จุดที่เรา extrude คือที่เราสเก็ตไว้เมื่อกี้นะครับ ใช้ในคำสั่งของ mid plane นะครับแล้วก็ความหนาเนี่ย ก็คือ ห้ามิลลิเมตรนะครับ จากนั้นนะครับก็กดโอเค ได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง mirror นะครับ ใช้คำสั่ง mirror อีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อให้เกิดส่วนจับยึดล้อนะครับ ทั้งสองข้างของเฟรมในชิ้นงานนะครับ plane ที่เราจะสร้างกันนะครับ จะสร้างตรง ตรงนี้นะครับ เพื่อให้เกิด เพื่อให้เกิดการ เขาเรียกว่าความสมมาตรนะครับ เพื่อใช้ mirror ได้ ประมาณนี้นะครับ แล้วผมจะใช้ mirror นะครับ โดยตรงนี้เนี่ยก็คือ plane ที่เราสร้างขึ้นมา แล้วก็ในส่วนของ feature เนี่ยก็คือ extrude นะครับ เลือกตรงนี้ที่เราสร้างมาเมื่อกี้ ก็จะปรากฏตรงนี้นะครับ โอเค ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเฟรมจักรยานนะครับ ก็ผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ